ค่ะเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปเลยดูสไลด์ค่ะ อิทธิพลขี่จักรยานไปส่งหนังสือพิมพ์ ดีมากนะอิทธิพล นะคะ ทำไปเถอะน่ารักจะตายถูกไหมช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะก็ใช้เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ลูกไม่ได้ใช้ตอนเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์อิทธิพลก็จะขี่จักรยานไปส่งหนังสือพิมพ์โดยออกจากจุดเริ่มต้นไปทางทิศใต้หนึ่งร้อยเมตรส่งที่บ้านนายกออกจากบ้านนายกอไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสี่ร้อยเมตรส่งที่บ้านนายขอ นะคะแล้วตรงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อีกสองร้อยเมตรส่งที่บ้านนายคออิทธิพลนี่ส่งอยู่กี่บ้านลูกนักเรียน บ้านแรกบ้านนายกอแล้วก็ไปบ้านนาย แล้วก็ไปบ้านนาย อ่าส่งอยู่สามบ้านเท่านั้นแหละเรายังเด็กอยู่นะคะ ถามว่าเริ่มต้นออกจากบ้านจุดเริ่มต้นออกจากจุดเริ่มต้นเขาบอกว่าออกจากจุดเริ่มต้นเราก็ใช้ว่าจุดเริ่มต้นไปทางทิศใด ทิศใต้กี่เมตร
หนึ่งร้อย
ถึงบ้านใคร บ้านในกอแล้วไปทางทิศใด
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
กี่เมตร
สี่ร้อยเมตร
ถึงบ้านใคร นายขอแล้วไปทางทิศใด กี่เมตร ถึงบ้านใคร ให้นักเรียนเขียนแผนผังแสดงการเดินทางอย่าเพิ่งหยิบ ข้อนี้ครูกำหนดมาตราส่วนมาหรือเปล่า ไม่ได้กำหนดถ้าไม่ได้กำหนดนักเรียนต้องเป็นผู้กำหนดเองโดยที่นักเรียนคิดว่าเรากำหนดไปแล้วความยาวที่ย่อลงไปนั้นต้องเหมาะสมอ่ะลองเสนอมาสิเราจะใช้มาตราส่วนเท่าไหร่ดี หนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรเริ่มต้นออกมาปั๊บกี่เซน หนึ่งเซนแล้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกี่เซน สี่เซนแล้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้กี่เซน อ่ามันก็คงกระจิตลิดน่าดูเหมือนกันใครคิดอย่างอื่นอีกว่าเอ๊ะ น่า อ่ะลองลองดูหนึ่งเซนต่อห้าสิบเมตรถ้าไปทางทิศใต้หนึ่งร้อยเมตรกี่เซน สองเซนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสี่ร้อยเมตรกี่เซน แปดเซนพอได้แล้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้กี่เซน สี่เซนสองเซนแปดเซนสี่เซนพอได้ไหม พอได้กับหนึ่งเซน สี่เซน กับสองเซนมันกระจิตริดถูกไหมดังนั้นระหว่างของชัยยุทธกับของธัญรัตน์ของใครน่าจะเหมาะสมกว่า อ่าของชัยยุทธอ่ะปรบมือให้ชัยยุทธ นักเรียนจำข้อมูลค่ะอย่าเพิ่งเปิดสมุดนะคะยังไม่เปิดจำข้อมูลเริ่มต้นออกจากไหนจุดเริ่มต้นไปทางทิศใต้หนึ่งร้อยเมตรบ้านในกอไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสี่ร้อยเมตร นะคะบ้านในขอแล้วไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้สองร้อยเมตรบ้านในขอเอาละค่ะคุณครูขอไปวิชวลไปเขียนภาพคร่าวๆดูนะคะ เริ่มต้นออกจากไหนเอ่ย
ออกจากบ้าน
ออกจากไหน จุดเริ่มต้นดังนั้นนักเรียนต้องเขียนว่าจุดเริ่มต้นคุณครูยังไม่แน่ใจเลยนะคะว่าคุณครูเขียนถูกหรือผิดเนื่องจากว่าไม่รู้ว่ามันจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างถูกไหมถูกออกจากจุดเริ่มต้นไปทางทิศใต้ไปทางทิศใต้ถูกไหมถูกไปทางทิศใต้ใส่ลูกศรกำกับแสดงการเดินทางกี่เซน สองเซนเพราะหนึ่งร้อยเมตรนะคะถึงที่ไหนเอ่ย
ถึงบ้าน
อ่าบ้านนายกอก็ต้องเขียนว่าบ้าน กอ ต่อไป เข้าใจตรงกันนะต่อไปไปทางทิศใดอีก
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือไปซ้ายหรือขวา
ไปขวา
ขวาเห็นไหมเมื่อกี้ครูน่าจะหยิบมาเขียนตรงนี้แต่ครูมาเขียนตรงนี้มันก็เลยต้องซ้ำกันถูกไหมไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือถูกไหมขึ้นบนดังนั้นเดี๋ยวเวลาเราเขียนแผนผังจริงๆเราควรจะเอาคำว่าบ้านนายกอยู่ซีกนี้ดีไหมดีเอาละค่ะไปทางทิศนี้กี่เซนเอ่ยแปดเซนถึงบ้านใคร
บ้าน
อ่าบ้านนายขอต่อไปไปทางทิศ
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ตะวันออกเฉียงใต้ซ้ายหรือขวา ขวาเฉียงใต้ขึ้นบนหรือลงล่าง กี่เซน สี่เซน ถึงที่ไหนเอ่ย
ถึงบ้านในคอ
อ่าบ้านคอได้ยัง ได้แล้ว นะคะ พอนักเรียนได้รูปคร่าวๆแล้วทีนี้นักเรียนไปเขียนแผนผังได้ไหมได้หยิบสมุดขึ้นมา อ่าเริ่มต้นไปพร้อมกันนะ เขียนชื่อแผนผังก่อนเขียนชื่อว่า แผนผังการเดินทาง อ๋อของหนังสือพิมพ์เหรอคะหนังสือพิมพ์เดินทางได้เหรอลูก อ่าแผนผัง แผนผังการส่งหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ ของ อ่าของเด็กชายอิทธิพล ใครจะไปเรียนแบบก็ได้นะลูก แต่ถ้าที่บ้านไม่มีก็ไม่ต้องดิ้นรนนะลูก ต่อไปส่วนที่สอง ส่วนที่สอง เครื่องหมายกำหนดทิศเอาละค่ะเขียนเลยด้านข้างๆไว้ นักเรียนเห็นรูปคร่าวๆแล้วนักเรียนก็น่าจะ เริ่มวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เอ๊ะเราจะเอาจุด นักเรียนลองมองคุณครูก่อนดูที่ของครูก่อนนะคะเอาจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมตรงนี้เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมตรงนี้เหมาะสมไหม เหมาะสมเพราะว่าเดี๋ยวมันไปด้านนี้ถูกไหมเอาละค่ะเอาเหมาะสมใส่จุดเลยค่ะใส่จุด เริ่มต้นเขียนว่า จุดเริ่มต้น ออกจากจุดเริ่มต้น ไปทางทิศ ใต้ดูตามรูปคร่าวๆเลยกี่เซน
สองเซน
สองเซนลากลงไปสองเซน ลูกศรกำกับ เนี่ยอันนี้คือประโยชน์ของการวาดรูปคร่าวๆก่อน ถึงบ้านของใคร บ้านนายกเขียนด้านซ้ายด้านขวาดีเนี่ย ด้านซ้าย เรารู้ปัญหาแล้วถึงบ้านนายก บ้านก ต่อไปไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงสี่สิบห้าองศาประมาณเอา นะคะเดินทางไปกี่เซน
แปด
แปดเซนอ่าวาดเลยแปดเซน เราดูจากรูปคร่าวๆได้เลยถึงที่ไหนเอ่ยตรงนี้ บ้านขอ ต่อไป ถ้านักเรียนอ่านทิศไม่ถูกเราก็ดูจากรูปคร่าวๆได้แล้วไปทางทิศตะวันออกเฉียง เฉียงใต้ ถูกไหมคะกี่เซนเอ่ย สี่เซน อ้าวไม่ ใส่รายละเอียดลงไป สี่เซนติเมตรถึงไหนเอ่ย
บ้านนายหอ
อ่าถึงถึงที่บ้านนายคอ นะคะ ต่อไปพอจบรูปแผนผังแล้วสิ่งที่ขาดอยู่คืออะไรเอ่ย มาตราส่วนเมื่อกี้ชยุทธกำหนดไปแล้วมาตราส่วนเท่าไหร่คะ
หนึ่งเซนติเมตร
หนึ่งเซนติเมตรต่อ ห้าสิบเมตร แค่นี้เองเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปฝึกเขียนเอง นักเรียนรู้แล้วขั้นตอนและปัญหาของการเขียนแผนผังแสดงการเดินทาง สิ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือการวาดภาพคร่าวๆลงในสมุดทดก่อนพอนักเรียนได้รูปคร่าวๆแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนลงในสมุดของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่หน้าหนึ่งร้อยสิบแปดค่ะหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด ทำข้อที่ห้า และข้อที่หก ให้นักเรียนทำข้อที่ห้าข้อที่หกหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดโจทย์ไม่ต้องเขียนให้นักเรียนอ่านในหนังสือแล้วไปวาดรูปคร่าวๆในสมุดแล้วก็เริ่มต้นทำงานเขียนแผนผังแสดงการเดินทางในสมุด โดยที่นักเรียนเริ่มต้นเขียนหนึ่งอ่ะสรุปพร้อมกันไงหน้าหนึ่งจะต้องมีอะไรเอ่ย ชื่อแผนผังสอง เครื่องหมายกำหนดทิศสาม รูปแผนผังเราดูจากรูปคร่าวๆที่นักเรียนเขียนไว้และสุดท้ายต้องมี มีใครสงสัยไหมอ่ะไม่มีวันนี้ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ